เรามักจะขอให้คุณหมอฉีดยาให้ ยาฉีดนั้นแรงกว่ายากิน จริงหรือไม่ไดโคลฟีแนคชนิดฉีด มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ข้อเท้าตก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ เคยไหมคะ เวลาที่เรามีอาการปวด เรามักจะขอให้คุณหมอฉีดยาให้ เพราะอาจจะเชื่อว่ายาฉีดนั้นดีกว่า จริงหรือไม่วันนี้เรามีคำตอบมาให้ค่ะก่อนจะเข้าไปชมคลิป ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปชมกันเลยค่ะ ยาลดอาการปวดในคนไข้กลุ่มโรคข้อกระดูกกล้ามเนื้อ ที่นิยมใช้ในประเทศไทยนั้น ส่วนใหญ่มักจะใช้เป็นยากลุ่มต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือที่เรียกว่ายากลุ่ม NSAID ซึ่งถ้าเป็นยาฉีดที่นิยมใช้กันเมื่อหลายสิบปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นยาไดโคลฟีแนคซึ่งเวลาฉีดก็จะฉีดเข้าไปที่บริเวณสะโพกให้ลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ ในขณะที่ยากินก็จะนิยมให้เป็นยากลุ่ม NSAID เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็จะมีมากมายหลายชนิดยกตัวอย่างชื่อยาเช่นไอบูโปรเฟน นาพ็อกเซน หรือแม้แต่ตัวไดโคลฟีแนคเองที่เป็นยาฉีดก็มีในรูปแบบยากินนะคะซึ่งถ้าพูดในถึงเรื่องของตัวยาระหว่างยากินกับยาฉีดก็แทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะคะ ก็คือเป็นยากลุ่มเดียวกันนั่นเอง NSAID กับ NSAID นะคะ ดีซะอีกนะคะที่ยากินมีให้เลือกมากมายหลายตัว ซึ่งก็เคยบอกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ว่าแต่ละคนก็จะตอบสนองต่อตัวยาแก้ปวดแต่ละตัวไม่เหมือนกัน ไม่มีตัวไหนดีที่สุดสำหรับคนทุกคนนะคะ ในขณะที่ยาฉีดเองอาจจะมีให้เลือกชนิดของตัวยาได้ค่อนข้างน้อย ที่เจอในประเทศไทยก็อาจจะมีแค่ตัวไดโคลฟีแนคหรือคีโตโรแลกค่ะหรืออาจจะมีอื่นๆนอกเหนือจากนี้แต่มันก็ไม่ได้มากมายเท่ายากินค่ะแต่ยากินกับยาฉีดนะคะ ก็มีข้อแตกต่างในเรื่องของระยะเวลาในการออกฤทธิ์ค่ะ ถ้ายากินอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่ยาลงไปที่กระเพาะแล้วแตกตัวแล้วดูดซึมนะคะ หรือตัวยาบางชนิดอาจจะต้องไปเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้เกิดยาที่สามารถออกฤทธิ์ได้ ซึ่งก็จะใช้เวลาอยู่นะคะ รวมๆก็ประมาณ 30-60 นาทีกว่าที่ยาจะออกฤทธิ์ในการลดปวดค่ะ ส่วนยาฉีดนะคะ ถ้าฉีดเข้าที่เส้นเลือดเลย ยาก็สามารถที่จะออกฤทธิ์ได้ทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นยาฉีดที่ฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกที่กล่าวมาแล้วนะคะ ยาก็จะต้องใช้เวลาในการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด แต่อย่างไรก็ตามก็น่าจะเร็วกว่ายาแบบกินอยู่นะคะส่วนความแรงของตัวยาที่คนไข้มักจะพูดถึง และมักจะเชื่อว่ายาฉีดนั้นแรงกว่ายากิน จริงๆแล้วความแรงอันนี้น่าจะหมายถึงประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์หรือประสิทธิภาพในการลดอาการปวดนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกับยากินเลยถ้าเป็นยาชนิดเดียวกันหรือในบางคนที่อาจจะไม่ได้ตอบสนองต่อชนิดของยาฉีดที่ฉีดเข้าไปเช่นคนไข้ที่ตอบสนองได้ดีต่อยาไอบูโพรเฟนแต่ไปฉีดไดโคฟีแนคอาการปวดนั้นก็อาจจะลดลงเพียงเล็กน้อยแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะดังนั้นก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะที่เชื่อว่ายาฉีดนั้นแรงกว่ายากินโดยสรุปแล้วก็คือยาฉีดนั้นไม่ได้เหนือไปกว่ายากินเลยนะคะมีข้อดีในแค่ตรงที่ว่ายาสามารถออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นนะคะและยาฉีดอาจจะเลือกให้ในกรณีที่คนไข้ไม่สามารถรับประทานยาทางปากได้เช่นคนไข้หมดสติหรือคนไข้ไม่สามารถกลืนยาได้รวมไปถึงหวังผลที่จะให้ยาออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วดังนั้นในคนไข้ที่ปวดมานานแล้วปวดเรื้อรังก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับยาชนิดฉีดก็คือถ้าสามารถทานยาได้ก็ทานยาไปจะดีกว่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็ขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์นะคะแต่ไม่แนะนำว่าให้คนไข้ไปเรียกร้องที่จะขอฉีดยาเนื่องจากยาฉีดก็ยังมีข้อเสียอีกมากมายยกตัวอย่างเช่นในคนไข้ที่อาจจะแพ้ยาการให้ยาฉีดจะทำให้เกิดปฏิกิริยาการแพ้ที่รุนแรงและก็รวดเร็วเนื่องจากยาสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้ปริมาณมากและรวดเร็วนั่นเองค่ะนอกเหนือจากนี้การฉีดยาเราก็เจ็บตัวใช่ไหมคะและอาจจะทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นได้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินข่าวเรื่องไดโคฟีแนคชนิดฉีดที่ในปัจจุบันมีความนิยมในการฉีดลดลงเนื่องจากมีการรายงานอุบัติการณ์ไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากการฉีดยาไดโคฟีแนคซึ่งณข้อมูลปัจจุบันอาจจะยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากตัวยาเองหรือไม่หรือเกิดจากเทคนิคในการฉีดที่ทำให้คนไข้หลังฉีดยามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงข้อเท้าตกนั่นก็คือเกิดการบาดเจ็บของเส้นประสาทนั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้จากการฉีดยาคนไข้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเลือดออกในชั้นกล้ามเนื้อได้ในกรณีที่ฉีดยาเข้ากล้ามนะคะก็จะเห็นได้ว่ายาแก้ปวดชนิดฉีดก็มีข้อเสียค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะดังนั้นในคนไข้ที่สามารถทานยาแก้ปวดได้ก็ไม่ควรที่จะเรียกร้องให้คุณหมอฉีดยาให้นะคะและนอกเหนือจากนี้ทั้งยากินและยาฉีดในกลุ่ม NSAID ก็มีผลข้างเคียงเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของไตเรื่องของกระเพาะนะคะรวมไปถึงยากลุ่มใหม่ๆที่เป็นยากลุ่ม NSAID ถึงแม้ว่า จะมีผลดีในเรื่องของลดการระคายเคืองทางเดินอาหาร แต่ก็อาจจะมีผลต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ดังนั้นการใช้ยาให้น้อยที่สุดระยะเวลาสั้นที่สุดก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรานะคะสำหรับท่านใดที่สนใจคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับสุขภาพช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระส่งตรงให้ทุกท่านถึงบ้านเลยนะคะ รวมทั้งเรามี Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกช่วยกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมีปัญหาสุขภาพอยากสอบถามอยากปรึกษาเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ @บัณฑิตคลินิก @บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างใต้นี้นะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ